เนี่ยอาตมาภาพก็จะ นำธรรมะมาสื่อความหมายในเรื่องของจากพระไตรปิฎกโยม พระไตรปิฎกหรือว่าสุตตันตปิฎกนะครับ ในเรื่องของสุมังคละวิลาสินีอรรถกถาทีฆนิกาย ศีลขันธวรรค แปลนะครับก็จะมาพูดในเรื่องของคำแปลตัวนี้ คันถารัมภกถา คันถารัมภกถา ข้าพเจ้าขอนมัสการด้วยเสียงเกล้า ซึ่งพระสุคตผู้พ้นคติ ก็คือห้า ห้าคือนิรยนิรยคติแล้วก็เปตคติติรัจฉาน คติมนุษย์สคติเทวคตินะครับ มีพระทัยเยือกเย็นด้วยพระกรุณามีมืดคือโมหะอันดวงประทีปคือปัญญาขจัดแล้ว นะ ทรงเป็นครูของโลกพร้อมทั้งมนุษย์และเทวดา ก็พระพุทธเจ้าทรงอบรมและทรงทำให้แจ้งซึ่งความเป็นพระพุทธเจ้าทรงบรรลุพระธรรมใดที่ ปราศจากมลทินข้าพเจ้าขอนมัสการด้วยเสียงเกล้าซึ่งพระธรรมนั้นอันยอดเยี่ยม ข้าพเจ้าขอนมัสการด้วยเสียงเกล้าซึ่งพระอริยสงฆ์ หมู่โอรสของพระสุคตเจ้า ผู้ย่ำยีกองทัพมาร บุญอันใดซึ่งสำเร็จด้วยการไหว้พระรัตนตรัยมีอยู่แก่ข้าพเจ้า ผู้มีใจเลื่อมใส ขอข้าพเจ้าจงเป็นผู้ มีอันตราย อันอานุภาพ แห่งบุญนั้น ขจัดราบคาบแล้วด้วยประการดังนี้ อรรถกถาอันใด อรรถกถาใดอันพระอรหันต์ห้าร้อยองค์ สังคายนาแล้วแต่ต้นและสังคายนาต่อมาเพื่อประกาศเนื้อความของทีฆนิกาย ซึ่งกำหนดหมายไว้ด้วยสูตรขนาดยาวละเอียดละออ ประเสริฐกว่านิกายอื่นที่พระพุทธเจ้าและพระสาวกสังวรณาไว้ มีคุณค่าในการปลูกฝังศรัทธาแต่ภายหลัง พระมหินทเถระนำมา เกาะสี หนต่อมาได้ เรียบเรียงด้วยภาษาสีหนเพื่อประโยชน์แก่ชาวสีหนทั้งหลาย ต่อจากนั้นข้าพเจ้าจึงแปลภาษาบาลี หรือภาษาสีหนเป็นภาษามคธ ถูกต้องตามหลักภาษาไม่ผิดเพี้ยนอักขระสมัยของพระ เถระคณะมหาวิหาร เป็นผู้เป็นประทีปแห่ง เถระวงศ์ ที่วินิจฉัยไว้ละเอียดละออจะตัดข้อความที่ซ้ำออกซ้ำซากออกแล้ว ประกาศข้อความเพื่อความ ชื่นชมยินดีของสาธุชนและเพื่อความยั่งยืนของพระธรรม ศีลกถาธุดงคธรรมกรรมฐานทั้งปวง ฌานสมาบัติพิสดารซึ่งประกอบด้วยวิธีปฏิบัติตามจริตอภิญญาทั้งปวง ข้อวินิจฉัยทั้งปวงด้วยปัญญาขันธ์ธาตุอายตนะอินทรีย์ อริยสัจสี่ปัจจยาการเทศนาและวิปัสสนาภาวนา มีนัยยะบริสุทธิ์ดีและละเอียดละออที่ไม่นอกทางพระบาลี ข้อธรรมดังกล่าวทั้งหมดนี้ข้าพเจ้ากล่าวไว้ในคัมภีร์วิสุทธิมรรค แล้วอย่างบริสุทธิ์ดีเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจะไม่วิจารณ์ข้อธรรมทั้งหมดนั้นในที่นี้ให้ยิ่งขึ้น คัมภีร์วิสุทธิมรรคนี้ตั้งอยู่ท่ามกลางนิกายสี่จะประกาศเนื้อความตามกล่าว ไว้ในนิกายทั้งสี่เหล่านั้น ข้าพเจ้าแต่งไว้ด้วยความประสงค์อย่างนี้เพราะฉะนั้นขอท่านทั้งหลายจงถือเอา คัมภีร์วิสุทธิมรรคนั้นกับอรรถกถานี้แล้วเข้าใจเนื้อความที่อาศัยทีฆนิกายเถิด ต่อไปขึ้นนิทานกถา นิทานกถาในคำว่าทีฆาคมนะ นิทาคมนิ สิตัง นั้นพึงทราบรายละเอียดดังนี้ คัมภีร์ทีฆนิกายกล่าวโดยวรรณ ข่าวโดยวรรคมีสามวรรคโยม คือศีล ขันธวรรคมหาวรรค ปาติกวรรคกล่าวโดยสูตรมีสามสิบสี่สูตร ในวรรคทั้งหลายเหล่านั้นศีลขันธ์ ศีลขันธวรรคเป็นวรรคต้น บรรดาสูตรทั้งหลายพรหมชาลสูตรเป็นสูตรต้น เดี๋ยวฟังตัวนี้แล้วก็จะไปฟังตัวตัวเริ่มแรกกัน <laughs> เคย อย่างบาลีเนี่ยแปลจากจากข้างหลังไปทางหน้าน่ะ ก็เข้าใจเหมือนเดิมแหละเดี๋ยวอาตมาก็จะอธิบายฟังนะ คำนินทาคำนิทานมีคำว่าไม่ใช่คำนินทานะ คำนิทานมีคำว่าเอวเมสุตังดังนี้เป็นต้น ที่ท่านพระอานนท์กล่าว ในคราวทำปฐมมหาสังคายนาเป็นคำเริ่มต้นของพระ ไม่ใช่ของพระนะของพรหม ของพรหมชาลสูตรโยม เรื่องสังคายนาใหญ่ครั้งแรกชื่อว่าปฐมมหาสังคายนานี้ แม้ได้จัดขึ้นพระบาลีไว้ในวินัยปิฎกแล้วก็จริง ถึงอย่างนั้นก็ควรทราบปฐมมหาสังคายนาแม้ในอรรถกถานี้ เพื่อความเป็นผู้ฉลาดในเหตุที่เป็นมาดังต่อไปนี้ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นที่พึ่งของสัตว์โลกทรงบำเพ็ญพุทธกิจเริ่มต้นแต่ทรงแสดงพระธรรมจักร จนถึงโปรดสุภัททปริพาชก แล้วเสด็จปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ เวลาใกล้รุ่งวันวิสาขปุรณมี ระหว่างต้นสาละ คู ในสาละวันอุทยาน ของมรกษัตริย์ ตรงที่เป็นทางโค้งใกล้กรุงกุสินาราท่านพระมหากัสสปะผู้เป็นสังฆเถระของภิกษุประมวลเจ็ดแสนรูป ประมาณเจ็ดแสนรูปที่ประชุมกันในวันแบ่งพระบรมสารีริกธาตุของพระผู้มีพระภาคเจ้า มาระลึกถึงคำที่หลวงตาสุภัททะกล่าวเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จปรินิพพานได้เจ็ดวันว่า พอกันทีอาวุโสทั้งหลาย ท่านทั้งหลายอย่าเศร้าโศกไปเลยอย่าร่ำไรไปเลย เราทั้งหลายพ้นดีแล้วจากพระมหาเถรสมณะนั้น ด้วยว่าพวกเราถูกท่านจู้จี้บังคับว่าสิ่งนี้ควรแก่เธอทั้งหลาย สิ่งนี้ไม่ควรแก่เธอทั้งหลายดังนี้ แต่บัดนี้พวกเราปรารถนาสิ่งใดรัก สิ่งใดจะกระทำสิ่งนั้นไม่ปรารถนาสิ่งใดจะไม่กระทำสิ่งนั้นดังนี้ ต่อไปก็ขึ้นปัญจสติกะขันธกะอยู่ ในเรื่องของ พระมหากัสสปะเถระในคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามก็ขอเจริญพร